สวัสดียามเย็นค่ะ นาบุญสวัสดีครับ
สวัสดีครับยอมเรียนครับ
พี่วันนี้พี่นดามีอะไร
อืม
มีความเป็นเวทครับ
ความเป็นมิตรคือช็อกโกแลตครับ
ใช่
พี่น่ะช็อกโกแลตอะไรอ่ะ
คนละอ่านแล้ว
เขาสอน
Toblerone
อ๋อ
เป็นวิธีกินแบบง่ายๆทำอย่างนี้นะ
ค่ะ อือฮะ
พึก
อุ้ย
แล้วก็หยิบเลย
อ้าว เอาให้แม่สิแม่ขอหน่อยค่ะ
<laughs> อ๋อ อื มอืม
โอ้ยใส่เสื้อเอวลอยเนี่ยนาบุญครับนาบุญ อันนี้คืออะไรนะ
คือความเป็นเวท
ความเป็นมิตร ก็คืออร่อยจนเป็นความเป็นมิตรเลยเหรอครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับน้องผู้ชม
กดไลค์กดแชร์ให้นาบุญด้วยครับ
กด แชร์ให้เรามันก่อนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
<laughs> พี่นดาล่ะ พี่นดาไปสอบทำข้อสอบได้ไหมคะวันเนี้ย
ทำได้
ได้ทำ
<laughs>
อ่าฮะ โอเค มาชิมความเป็นมิตรของอะไรนะ
Toblerone
เชบรอนคืออหย่างพี่น้อง
อืม
มันอ่านว่าอะไร มันอ่านว่าอะไร
Toblerone
อืม ช็อกโกแลตสามเหลี่ยม โอเคค่ะ
อืมอร่อยมาก
อืม อืม ซื้อมาสองอัน อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อืม ต้องแช่ตู้เย็นหรือเปล่ามันถึงจะอร่อย
ก็อาจจะตั้งแช่ด้วย
อืม
ไม่แช่อย่างนั้น
เมื่อวานไปบิ๊กบิ๊กซีมาได้มาสองอันเขาลดราคา เหลืออันนี้คือแบบ
ห้าสิบเก้าหรือเปล่า
อือฮึ
อ่ะ
อือฮึ
ไม่สีอันนั้นน่ะ
อือฮึ ถ้าเป็นเมนูก็จะเลือกช็อกโกแลตสามเหลี่ยม
อร่อยมากแล้วก็ช็อกโกแลต ของนั้นนะ Dairy Milk ที่มันเป็น bubble ไม่บาร์บี้
คืออะไร
ช็อกโกแลตที่หนูกินเมื่อวานที่มันเป็นแบบฟองอากาศ
อ่ะอ่ะ
อืมเอาให้เอาช็อกโกแลตเอาความเป็นมิตรให้น้องหน่อย <laughs> กินแล้วต้องทำยังไงครับ ต้องแปรงฟันใช่ไหม ขอบขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
ครับ อืม ต้องให้ถึงสามนาที วันนี้ก็
อ่าน
มาแนะนำวิธีกินช็อกโกแลตของพี่นดา อืม มันอ่านว่าอะไรเนี่ย นี่ไงมันบอก อ๋อ Toblerone
Toblerone
Toblerone นี่ไงภาษาไทยมีอยู่
Toblerone
อือฮึ สายตาวัยรุ่น Toblerone อืม ไปลองหาซื้อกิน อยู่ที่บิ๊กซีเขาลดราคา
อร่อยมาก
หนึ่งร้อยกรัมได้เยอะอยู่นะ
เยอะมาก